ต่อกันที่งานนี้นะคะสำหรับ ดิจิเทค อาเซียน ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ที่เขาได้มีการรวมตัวกันสำหรับนักธุรกิจในแวดวงดิจิทัลและก็ tech นะคะ และเป็นการเจรจาธุรกิจรวมทั้งแสดงสินค้าด้านเทคโนโลยีและดิจิทัลค่ะ บรรยากาศเป็นยังไงไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ
ตอบรับตลาดดิจิทัลภูมิภาคอาเซียนมูลค่าสูงถึง ห้าร้อย พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาครัฐและเอกชน ผนึกกำลังจัดงาน ดิจิเทค อาเซียน ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม มหกรรมแสดงสินค้าเจรจาธุรกิจ ด้านเทคโนโลยีและดิจิทัลแห่งอาเซียน ภายใต้แนวคิดการเชื่อมต่อคุณกับเทคโนโลยีระดับโลก และชุมชนดิจิทัลค่ะ
ครับเราทางกระทรวงดิจิทัลนะครับก็เห็นความสำคัญนะครับของเรื่องการสนับสนุนให้ภาคเอกชนเนี่ยขยายตัวในเรื่องของ digital tech ให้มากขึ้นเราก็ได้มีความร่วมมือกันนะครับที่ทางราชการก็ให้การสนับสนุนทั้งการจัดส่งบูธเข้ามานะครับแล้วก็สนับสนุนให้ทั้งหน่วยราชการและภาคเอกชนเนี่ยเข้ามาร่วมงานเราได้เห็นถึงประเด็นในการขยายตัวทางด้าน digital tech นะครับแล้วก็ขอบคุณทั้ง Impact ที่เห็นความสำคัญที่จัดงานในลักษณะนี้ขึ้นครับงานในลักษณะนี้อาจจะมีความเหมาะสมนะครับทั้งในกรณีของท่านบริษัทต่างๆนะครับที่ลงทุนถ้าหากว่าเราสามารถมาดูแล้วใช้ในแง่ของ solution ต่างๆเอาไปใช้ในบริษัทของท่านเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ในการทั้งลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพครับ
Today, we are very happy with the opening of uh, ดิจิเทค อาเซียน uh, Thailand. The exhibition has attracted over three hundred international digital brands, and uh, we are expecting about five thousand industry professionals coming from over ten countries. They will be conducted by industry professionals touching on all various uh, topics relating to the digital economy.